เจ็ดนิสัยที่ต้องเปลี่ยนให้ได้ก่อนอายุ สามสิบ ค่ะ นิสัยที่หนึ่งคือนิสัยขี้เกียจ ชีวิตของเราอ่ะจะเดินช้าลง ในขณะที่หลายๆคนเดินเร็วขึ้น เราจะกลายเป็นคนที่เดินถอยหลังค่ะ ในขณะที่คนอื่นวิ่งไปข้างหน้า เราจะกลายเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง ในขณะที่คนอื่นทำทันที แต่สิ่งที่เราได้ก็คือผลลัพธ์ของชีวิตที่มันแตกต่างกัน นิสัยที่สองนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง อย่าลืมนะคะว่าเราไม่ใช่จุดศูนย์กลางของโลกนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนในชีวิตของเราอ่ะจะต้องตามใจเราไปซะทุกเรื่อง การเอาแต่ใจตัวเองมันคือการผลักไสไล่ส่งคนรอบข้าง พยายามหนีห่างจากตัวเรา แล้ววันนั้นคือวันที่เราจะไม่เหลือใครเลย นิสัยที่สามนะคะ นิสัยที่ขี้เหวี่ยงขี้วีน ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นิสัยเนี้ยอันตรายมากๆค่ะ เพราะมันจะทำให้จิตใจของเราอะหม่นหมอง ไม่มีความสุขในชีวิตเลย แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยนิสัยเหล่านี้นะคะ ยังทำร้ายคนที่อยู่ข้างๆเราอีกด้วย รักตัวเอง ควบคุมตัวเองให้อยู่หมัดค่ะ นิสัยที่สี่นะคะ คือนิสัยที่พูดไม่คิด คนพูดไม่เคยจำ แต่คนฟังจำไม่เคยลืม คำพูดที่ออกจากปากของคนที่พูดไม่คิดนะคะ มันอาจจะทำร้ายจิตใจของคนรอบข้างของเราได้ หลายต่อหลายครั้งค่ะ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวที่ต้องพัง เพื่อนที่ต้องแตกกลุ่มกับคนนิสัยแบบนี้ นิสัยที่ห้านะคะ คือนิสัยอ่อนแอ จำไว้นะคะว่าเราจะอ่อนแอกับคนทั้งโลกไม่ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มองว่าเราอ่อนแอ แต่มองว่าเราอะไร้ความสามารถ ถ้าเราทุกคนมีนิสัยเข้มแข็ง แล้วปัญหาทุกๆอย่าง มันก็จะดูเบาลงไปทันทีค่ะ อย่ามีนิสัยอ่อนแอ แต่ต้องมีนิสัยที่อ่อนโยน นิสัยที่หกนะคะ คือนิสัยที่ไม่ยอมใคร บางทีการตึงเกินไปในการใช้ชีวิตทั้งตัวเราแล้วก็คนรอบข้าง จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่อยากอยู่ใกล้เรา อย่าลืมว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก อะไรที่ยอมได้ก็ยอมบ้างค่ะ แล้วชีวิตอ่ะมันจะง่ายมากยิ่งขึ้น นิสัยที่เจ็ดนะคะ คือนิสัยที่ขาดวินัยค่ะ ขาดสิ่งนี้ชีวิตเราอ่ะจะพังเอาง่ายๆค่ะ คือการขาดวินัยในตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีวินัย ทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันก็จะผิดจังหวะไปหมด ไม่มีขั้น ไม่มีตอน ไม่มีแบบแผน ข้อผิดพลาดจะเกิดขึ้นเยอะ ลองฝึกกับตัวเองให้มีวินัยในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ถือเป็นการจัดระเบียบให้กับชีวิตของเราเองด้วย เราไม่จำเป็นจะต้องพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบค่ะ แต่เราต้องพยายามเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองให้ดีก็เพียงพอแล้ว ชีวิตของเราจะดีขึ้นหรือแย่ลง ตัวกำหนดชีวิตของเราก็คือตัวของเราเองค่ะ